เอาเชิญเลยจ้ะจะลงเรือสุพรรณบุรี ถอดรองเท้าใส่ถุงที่ลงเรือกัน เราจะทำบุญทำทานกับถุงเท้ากันน้อยๆสุดแท้จะทำบุญกันจาก เมื่อถุงที่เก้าอี้เดียว ตามออกของน้ำแปดอย่างเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
นี่เราอยู่
ขี่ช้างตายทั้งตัว
โอ้ถ้าอย่างนี้ก็วัวหายใจออกมาก่อน เอาไง
<laughs>
อันนี้วัวหางสัตว์หมากว่า
เจอันนี้เราล้อมไปด้วยน้ำใช่ป่ะ
ใช่
จะว่าแล้วทำไมถึงเย็น
เย็นก็เราแช่น้ำอยู่
ลงมาตัก
อืม
อุ้ยสมยืด
นี่เหมือนเจ๊ส้มหยุดเลย
เสริมยืด อะไรกันเนี่ย
อ้าว เจ๊ส้มหยุดดีกว่าเดี๋ยวถ่ายเก็บไว้เจ๊ส้มหยุด อุ้ยเจ๊ท้าทายรูปให้เมียสวยนะ
เรือลำเปา พอจีนนะ เนี่ยเรื่องยาว ไม่ใช่เสื้อ แถว
นี่เราอยู่ใต้ท้องเรือนะจ๊ะ อันนี้เรือขายของตลาด
ที่เรือจากปลา
เราผ่านที่นี่บ่อยไหม
ไม่คนละฝั่งที่เราวิ่งประจำ
อ๋อว่าอยู่ทำไมไม่เคยเห็นหงส์
วายกันให้สี่ซิปกันเลยทีเดียว ที่นี่ไม่มีอุทยานป่าวาดเอาก็ได้ เพิ่งรู้นะเนี่ย
เจ๊ เจ๊ ยิ้มวิดีโอค่ะยิ้มใส่แมสมองเห็นไหมเนี่ย
มันขึ้นมายันขอบเลยเมื่อกี้
เอาขึ้นมากิน ขึ้นมากิน
โอ้โห แล้วกดซะแบบรวดเลย
เจ๊พี่กอฟ bye bye กล้องหน่อย
เออมันขึ้นมาอย่างนี้
พี่กอฟเจ๊ bye bye กล้องหน่อย
บ๊ายบาย
bye bye มีต้นงิ้วนะ
นรกไง
เราจะพามาดูนรก อุ้ย
เป็นหนทางแห่งความตาย
น่ากลัวว่ะมันก็อีกอารมณ์หนึ่งเลยเนาะ อ๋อเขาให้อยู่ใต้โบสถ์
ก็ดีนะพี่ว่าดีนะ ถ้าเราไม่ได้มองเรามองทางอย่างเดียว ไปไหมเนี่ย ทางเราไปนะ
นี่เป็นวิญญาณถ้าวิญญาณรอ นั่งรอนั่งรอนั่งรอ
เรามองไม่เห็น ตอนนี้เขานั่งรอดูนะแต่มองไม่เห็น เขาเลยตั้งได้เลยทับเลย
เป็นพื้นที่เหลือไว้
ถ่ายไหมหนูพี่ถ่ายหนูด้วยก็ได้
ส่วนมากที่นี่เขาจะเขียนว่าเหมือนประมาณว่าโกงแผ่น
โอ้เราก็ไม่ได้มา
อันนี้ยมทูตนะ นี่ให้ดู ลิ้นแฝง
แล้วพี่คิดดูแล้วโซนนี้เป็นศาลาที่เอาไว้แบบงานศพ แล้วเมียไม่อยู่หน้างาน ก็ใช่ไง ก็นั่นไงเราคิดดูโอ้โห วันนี้